และท่านได้กล่าวว่าฉันชอบซะเหลือเกินที่จะไม่มีการหล่อปูนการวางปูนบนหลุมฝังศพบนหน้าดินหรือการใช้อิฐใช้ดินที่เป็นการหล่อขึ้นมาเหมือนกับอิฐเหมือนกับปูน หล่อขึ้นมาบนหลุมฝังศพ ท่านเนี่ยจะไม่ชอบ การไม่ชอบของท่านหมายถึงการห้ามนั่นเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะมันคล้ายคลึงกับการประดับประดาหลุมฝังศพคนที่ดู ยิง คนที่ทำตัวยิงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันคล้ายกับ ศาสนาอื่นคล้ายกับประเพณีอื่นๆด้วยเหตุนี้ ท่านเลยไม่ชอบ เพราะการที่ท่านไม่ชอบนั้นถือเป็นบทบัญญัติที่รายงานจากท่านอาลีอิบนีอบีตอลิบเช่นเดียวกันท่านนบีเนี่ยไม่ชอบในการอะไรยึดหลุมฝังศพมาเป็นกูโบเคารพสักการะสิ่งเหล่านี้มันจะนำไปสู่การเลยเถิดมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตั้งแต่ในยุคนบีนูอะลัยฮิสสลาม